เอ้ยลูกหลานให้รวยๆเด้อ
ลบแล้ว
ชนะชนะเหยียบไว้เลยสามตัวตรง
มันลบมันลบมันลบเห็นแล้วมันลบ
เนี่ย
มันเขียนวางไหนอ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ยช่วยตีหน่อยดี
ไอ้ห้าแปดสี่ผมซื้อไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันคือตัวแดงเลยนะ นี่นะตีซ้อยคนเนี้ยนี่
ใส่ใส่ใส่
เมจิสีแดง
นี่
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 แล้วก็แล้วก็ล่องลงมามันจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นตัวสีแดงนะ
แต่มันเป็นตัวสีแดง
อืมมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออแล้วก็แล้วก็ถือป้ายสี่เหลี่ยมนี่ป้ายสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็น เลขอย่างนี้เลย แล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งนะ มั่นใจไหมนี่แต่ฉันก็เก็บเหรียญ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจากช่องทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองห้าหกสาม สำหรับวันนี้ ก็จะมีพิธี ทำพิธีนะครับ ที่หน้าศาลปู่ดำ เบิกทรัพย์ขอโชคปู่ดำจาก แม่ร่างทรงเหมียวนะครับสำหรับวันนี้ ตอนเช้าวันนี้ก็มีผู้คนมาเยอะนะครับ สำหรับวันนี้ ก่อนชมคลิปก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องทรัพย์เทวดานะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิป ต่อๆไปนะครับ
เอาจักเครื่องหนึงนี่เรา
เอาเอาเรา
เบิ่งเด้อ
ว่าหนา
เราความฝันให้เบิ่งนะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เบิ่งซื่อๆ เออ
พระอาจารย์ลบแล้ว
เบิ่งแล้วเห็นแล้วปู่เอ้ยลูกหลานให้รวยๆเด้อ
ลบแล้ว
ชนะชนะเหยียบไว้เลยสามตัวตรง
มันลบมันลบมันลบเห็นแล้วมันลบ
เนี่ย
มันเขียนวางไหนอ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ยช่วยตีหน่อยดี
ไอ้ห้าแปดสี่ผมซื้อไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันคือตัวแดงเลยนะ นี่นะตีซ้อยคนเนี้ยนี่
ใส่ใส่ใส่
เมจิสีแดง
นี่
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 แล้วก็แล้วก็ล่องลงมา มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่คือตัวหนังสือสีแดง
เป็นหนังสือเล่นบ่
แต่ถ้าป้ายเพิ่นยกอ่ะ ยกจังสีเลย กับจังสี
อืม
คนละเทีย
อ๋อ
อืม แต่ว่าเหรียญน่ะข่อยเก็บเหรียญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะแต่มันเป็นตัวสีแดงนะ
แต่มันเป็นตัวสีแดง
อืมมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วก็แล้วก็ถือป้ายสี่เหลี่ยมนี่ป้ายสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็น เลขอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งนะ มั่นใจไหม
อ่า
นี่ แต่ฉันก็เก็บเหรียญนี่เก็บเหรียญ
อันนี้คือในความฝันบ่ แมน
ในความฝัน
เก็บเหรียญปู่โยนเหรียญให้เลย
ปูโยนเหรียญให้
อืมโยนเหรียญเหรียญห้าเนี่ย เหรียญห้านี่เหรียญห้า
เหรียญหาเก่าๆน่ะแหมเป็นเหลี่ยมน่ะแหม
อืม
อ๋อครับ
อันนี้ เก็บเหรียญหา
ไอ้จะมาสร้างบุญ
เนาะ
หุ้ย
สร้างทานน้ำเพิ่น
มันก็ตรงกับที่เห็นตอนนี้แหม่
ตรงกับเลข
อีดีเด้
งามครับ
เจ้า
นี่ครับท่านผู้ชม
ก็จะว่าพากัน
อีดีตรงกับข่อย
อันนี้ก็มา
ดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับความ
ที่ข่อยเห็นน่ะนะที่ข่อยบอกเจ้า
คนว่าเจ้าเขียนออกบนนั้น
ฝัน
เออ
ความฝันที่ฝันเกี่ยวกับปู่ดำนะครับ
เห็นแต่ตอนเขามามาแรกๆเลย
คุยจำบ่ดอกถ้าคุยได้อยู่ปู่เอ้ยจะสิมาช่วยสร้าง
ที่ไปเขียนตัวเลขให้นะครับ
งวด
นำเด้
ในความฝันนะครับ
ที่แล้วก็เป็นแบบนี้
อสัจจะวาจา
มาจากยโสนะครับ
ลูกหลานเมืองยโสธรเด้อลูกบอยยโสธร
ท่านผู้ชม
อันนี้มาจากไสนี่
มาจากยโสนะครับ
มาแต่กรุงเทพแต่ว่า
นี่ฝันว่าปู่ดำไปเขียนตัวเลขให้อย่างนี้นะครับ
ลูกหลานเมืองยโส
โอ้คือนั่น
เออ
มื้อแลงก็สิไปลอยกระทงยโส
อืม
แรกกันลอกกระทงบ่
ตามนี้นะครับ
คือคือคือ
อาจจะมีโชคกับ
โอ้ยบ่ฮู้นำเด้อแหละแต่ผู้ใดมี
อืม
ความ
บุญ
นี่ครับ
ฝันนี้ก็ได้นะครับ
อันนี้คือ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 ฝันวันที่ว่าบอก
ฝัน นี่ ถ้าจะตีเป็นอะไรเนี่ย เนี่ย
กับบ่หูแล้วนะกับเราเราคนเบิ่งนะ
เดี๋ยวให้ยาย ไปบอกว่าคอยจำบ่ได้คือให้หลายตัวเดียว
เออ เบิ่งเลขแล้วก็นี่ลอตเตอรี่ก็ค่าอยู่นี่ นั่นแน่
ความ
บ่ได้จด
ลอตเตอรี่ก็มาพร้อมกัน
หมู่เจ้าทายไว้แหน่ว่าซั่น
เลขเลขตัวนี้ตรงกับความฝันพอพอจำที่อยู่ยโสเฮือน
แม่นนี่ครับ
บ่
อันนี้คือเลขฝันเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่น
ตัวเดียวกันเป๊ะ
อีดีบ่
มาแบบนี้
สาธุเด้อให้ลูกหลานปู่ไปหาทุกคนน่ะ
เลขฝันเพิ่นว่า
เพราะว่า
ให้ได้เงินแสนเงินล้าน
อันนี้อันนี้มาแบบ
มันก็ได้ชุดเดิมนั่นแหละ
ส่วนนี้ก็คือตัวเลข เพิ่มเติมของแม่กุลลำปางนะครับ จับ คู่ให้
มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
จับคู่ให้ใหม่ ก็คล้ายๆ ตัวเดิม เพิ่มเติมนิดหน่อย
แต่มันมาในชุดนั้นแหละ
เนาะ มาในชุดนั้นแต่จับใหม่
อืม กลัวคนจับไม่ถูกเลือกเอา
ว่าชุดไหนจะเข้าเนาะ
อ่า เลือกเอา ตัวไหนชอบเราก็เอาไม่ชอบเราก็ไม่เอา อย่างงวดที่แล้วไม่ได้จับไอ้
เป็นแนวทาง
ศูนย์
สำหรับเสี่ยงโชค
สี่ศูนย์สี่ห้าไม่ได้จับให้ ก็มันก็มาสามตัวล่างเลย อย่างเงี้ย
อย่างงวดที่แล้ว
เราจับแล้วมันก็จะเยอะ ถ้าไม่จับมันศูนย์สี่ห้าไงสามตัวตรงเลยข้างล่าง
อย่าง
แล้วเราไม่จับ เราจับแล้วมันมาก เลขมันก็มีเท่านี้แหละ
วันนี้แม่กุลก็จับให้ เหมือนกับงวด
จับเพิ่มเติมให้มันก็อันเดิมมันก็คือชุดเดิมนั่นแหละ
เหมือนกับงวดที่แล้ว เหมือนกับงวดที่แล้วตัดออกใช่ไหมแม่
ตัดออกสิตัดศูนย์หนึ่งห้าออกอะ
ตัดออกก็เลย
ให้ไปสองคนสองคนเราได้
ก็เลยไม่เข้า
เออ ศูนย์หนึ่งห้าเราจะให้ไปอีกเดี๋ยวก็มากอีกเดี๋ยวเขาก็ว่าเลขมาก
ส่วน ส่วน ส่วนงวดนี้แม่ก็
ให้ไปสองคนสองคนก็ถูกเลย
จับให้ครบเลยนะครับสำหรับงวดนี้
ลองดูเป็นแนวทางลูกเอ้ยดีก็ไม่มีเลย
เป็นแนวทางสำหรับแม่กุลลำปางนะครับ
มันจะต้องพบสักคนหนึ่งลองดูค่ะ
ก็ลองไป พิจารณาดูครับสำหรับคนที่ชอบสำหรับตัวเลขแม่กุลลำปางนะครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ครับ